สวัสดีครับพบกับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็ อยู่ที่เมืองแต่นะครับ อันนี้ก็เป็น vvlog นะฮะ ก็แนะนำการเดินทาง ผมก็พยายามอัดเป็นช่วงๆนะครับ เป็นรายวันนะฮะ จะเห็นว่าเมืองแต่นะครับนี่ครับสะกดอย่างนี้นะครับ อยู่ทางตอนเหนือของเวียดนามนะครับ ใกล้สุดกับ นี่ครับ เมืองหยวนหยางนะครับ เก้าสิบ กิโล เมืองหยวนหยางนี่ มณฑลยูนนานจะขึ้นชื่อเรื่องนาขั้นบันไดนะครับ นี้อยู่คนละฟาก ของแผนที่กันนะฮะ นี้ ผมก็ออกเดินทางจากเมืองแต่แต่เช้านะครับ ที่นี่ไกลมากนะครับ จนกระทั่ง ท่ารถเนี่ยเขามีฝ่องหงีไหลแซก็คือแปลว่า ห้องพัก คนขับรถนะครับ คือคนขับรถก็ต้องมาค้างนอนที่นี่นะฮะ รถที่เดินทางก็เดินทางแต่เช้านะครับ เดินเบียนเมืองแต่นะฮะ ออกแต่เช้านะฮะ มี นี่ครับ นี่มองไปเป็น แม่น้ำที่ไหลผ่านนะครับ สองข้างทาง เอ้ย ข้างทางนะฮะ แล้วก็ประทับใจครับ เจอทะเลหมอกครับ ภาพนี้ไม่ชัดภาพนี้ชัดนะฮะ ตอนแรกฝ่าหมอกอยู่ตั้งนานนะครับ แล้วก็โผล่พ้นหมอกขึ้นมานะครับ เส้นทางกำลังสร้างเพราะเขากำลังทำเขื่อน ขนาดใหญ่นะครับ ก็จะเดินทางลำบากหน่อยนะฮะ นี่ครับทะเลหมอก อันนี้ ถ่ายนี่ มีน้องคนนี้เขาขึ้นมานะ ให้ดูว่า เขาใช้ มือถือเครื่องหนึ่งเนี่ย เป็น เอาไว้ดูหนังนะครับ อีกเครื่องมือ อีกเครื่องหนึ่งที่ถือไว้ในมือเนี่ยเอาไว้โทรนะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มเห็นฟังก์ชันอย่างนี้เยอะขึ้นนะครับ คนใช้ มือถือเป็นวิดีโอส่วนตัวครับ แวะกลางทางครับ เป็นหมู่บ้านไตนี่ครับ แล้วก็มีขาย บุหรี่ยี่ห้อนี้ของเวียดนามน่าสนใจครับ ยี่ห้อ Tourism นะครับ แปลว่าการท่องเที่ยวนะฮะ แล้วก็แถวนี้ยังใช้ปั๊มหลอดนะฮะ ใครไม่เคยเห็นปั๊มหลอดนะฮะ เขาจะปั๊มน้ำมันขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ ขึ้นไปบนหลอด แล้วก็ตัวครับ หนึ่งลิตร สองลิตร สามลิตร สี่ลิตร ห้าลิตร นะ แล้วก็เติมทีละอย่างเงี้ย ปกติพวกนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์มาเติมครับ ก็จะเติม ลิตร สองลิตร สามลิตร อะไรฮะ อย่างมากก็ห้าลิตร ตรงนี้มองไปเห็น แม่น้ำsongนะฮะ เออ song daครับ แม่น้ำดานะครับ song da เนี่ยเป็นแม่น้ำใหญ่ กดผิดนะ เจอเด็กๆนะครับ ให้เห็น นี่เป็นบ้านแบบ ไตนะครับ ไทยขาวไทยดำเนี่ยแถว สิบสองปันนาเนี่ยเขาจะปลูกบ้านแบบนี้ฮะทรงอย่างนี้ฮะ แล้วก็เข้าใจว่าบ้านนี้เป็นบ้านที่ย้ายอพยพขึ้นที่สูงขึ้นมา เพราะว่าน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมเขื่อนเขาก็เลยย้ายขึ้นมา หลังคาก็จะเป็นมาตรฐานแบบนี้ นี่รถก็จะผ่านไปตรงที่น้ำท่วมเขื่อนนะครับ ภูเขาสูงรอบข้างครับ ตรงนี้เป็นสะพานนะฮะ ที่กั้นระหว่างจังหวัด ไลเจา กับ จังหวัด เดนเบียนนะฮะ วิวสวยมากครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงนะครับเมือง เมืองไลนะฮะเมืองไล นี่ครับสังเกตว่าเป็นบ้านเหมือนกับอพยพขึ้นมานะครับจากหนีน้ำนะฮะ แล้วก็เป็นบ้านลักษณะเรือน เรียกเป็นเฮือนนะฮะเรือนไตนะฮะนี่ฮะ ของคนไตดำ นี่ครับบ้านเรียงรายตลอดนะครับที่ถ่ายมา ตรงตรงนี้เนี่ยซูมเข้าไปให้เห็นนะฮะ ตรงนี้คือน่าตกใจมากครับเมื่อ สองปีก่อนผมมาเนี่ยเป็นทะเลสาบสวยเลยนะวิวตรงนี้สวยมาก ผมก็กะว่าเอ้ยคราวนี้มาเดี๋ยวจะ คราวที่แล้วเนี่ยเนื่องจากผมรีบไปดู ได้ข่าวว่าหิมะมันกำลังน่าจะตกที่ซาปา ผมก็เลยรีบไปดูหิมะนะครับก็เลยเดินทางผ่านเมืองไล ไปทางไลจาวไปทางซาปาไปเลย นะ แต่ก็ ก็เลยไม่ได้แวะนะครับน่าเสียดายมาคราวนี้กับ แห้งเลยผมไม่แน่ใจว่าแห้งเพราะว่า เป็นเดือนเมษายนหรือเปล่าหรือว่า หน้าอื่นก็ไม่มีน้ำนะครับ นี่ดูอีกวิวหนึ่งนะฮะ นี่ครับ เป็นบ้าน ไตทั้งนั้นนะฮะ สร้างบ้านแบบนี้ครับ แล้วก็มียกพื้นนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นตัวเมือง จริงๆสวยมากนะแต่ว่า โดนอะไรล่ะ น้ำมันแห้งก็เลยไม่สวย อันนี้วิวจากหน้าต่างห้องโรงแรมนะฮะเดี๋ยว เปิด จากหน้าต่างห้องโรงแรมนะครับนะฮะ มองเห็นสะพานหลักที่พักก็ สองแสนห้า ค่อนข้างจะแพงนะ ที่พักแพงนะฮะเอาผมลืมบอกไปว่าค่ารถนั่งรถมาจากเมืองแต่มาที่นี่ก็หนึ่งแสนดองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ นี่ครับซูมเข้าไปเห็น แห้งหมดแล้วครับเหลือเป็นน้ำลำน้ำเล็กๆไหลผ่าน นี้ก็ไปเดินที่สะพานนะครับจะเห็นว่า จริงเป็นหุบเขาสวยเลยแล้วก็น้ำตรงนี้เนี่ยควรจะมีน้ำเต็มไปหมดนะ แต่ตอนนี้กลายเป็น อะไรที่แห้งแล้งมากแล้วเป็น ทะเลทรายว่าจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ เห็นตรงนู้นไหมครับนู่นนะฝูงควายนะครับเนี่ยเห็นไหม ขยายให้ดูนี่ฮะฝูงควายมากิน น้ำที่เอ้ยมาเล่นน้ำเล่นปลักอยู่ ตรงที่เหลือ ความชุ่มฉ่ำสุดท้ายเนี่ยเป็นแอ่งทะเลสาบตรงนั้น ผมไม่รู้มีปลาเหลืออยู่ตรงนั้นหรือเปล่า นี่ก็เป็นมุมอื่นของเมืองไลนะครับ นี่มองไปอีกด้านหนึ่ง เห็นว่ามีภูเขาสูงขนาดอยู่ นี่ครับความแห้งแล้ง นี่อีกฝ้าครับ น้ำยังไหลอยู่นะครับแต่ว่ามันน้อยมากนะเมื่อเทียบกับ เมื่อก่อนละ ก็ที่สภาพเมืองไลครับตอนเย็นก็ มีวัยรุ่นมาเตะบอลนะครับคนเวียดนามนี่เขา ชอบฟุตบอลมากครับ สาวเวียดนามฟุตบอลเนี่ยบองดานะฮะบองดา นี่ก็เป็นยามเย็น ครับ ก็ เมืองไลก็ไม่ค่อยมีอะไรทานนะครับตลาดก็จะเล็กๆนะฮะ ถ้าใครมีโอกาสไปเที่ยวหรือว่าไปดูลู่ทางค้าขาย ผมจริงผมอยากให้คนไทยเนี่ย ไปเดินดูบ้านเมืองเขานะครับจะเข้าใจลู่ทางค้าขาย เข้าใจ เศรษฐกิจเข้าใจชีวิตสังคมผู้คนนะฮะ บางทีอ่านข่าวอยู่แต่เมืองไทยเนี่ยข่าวในประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่ค่อยมี นะครับ ก็จบคลิปนะครับสำหรับ การเดินทางการเดินทางมาที่เมืองแต่มาเมืองไลนะครับ ก็วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ อันนี้ผมทำคลิปย้อนหลังนิดนึง นะฮะ ที่ผ่านมาครับปี สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ สองห้าห้าแปด นะฮะ เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ถ้าเกิดจะตามอ่านบล็อกนี้ก็ search นะฮะ feelthai นะครับ F W E L T H A I ใน YouTube นะฮะ แล้วใน Channel ก็ search นะฮะ feelthai หนึ่งนะฮะ vblog อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วผมจะเปลี่ยนชื่อตามเมืองไปเรื่อยๆนะครับ พบกันใหม่ครับ อำลาด้วยพระอาทิตย์ตกดิน เหนือหุบเขา ที่เมืองไลครับ อดีตดินแดน สิบสอง จูไทยครับ